ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับวันนี้ก็นำปืนอีกระบอกหนึ่งนะครับมารีวิวนะครับเป็นปืนยาวนะครับในภาษากฎหมายเรียกว่าเดียวลูกกรดนะครับขนาดจุดสองสองนะครับก่อนทำอะไรกับปืนนะครับบองต้นก็คือขอญาตเคลียร์ก่อนนะครับในการถอดแมกกาซีนนะครับ ก็เปิดลูกเลื่อนมาดูว่าข้างในไม่มีกระสุนนะครับไม่มีกระสุนก็ลันไกทิ้งนะครับตัวนี้เป็นเดี่ยวลูกกดยี่ห้อซีแซตนะครับโมเดลสี่ห้าสองนะครับก็เป็น ถ้าในวงการวงการคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนเนี่ยก็ถือเป็นเป็นปืนสามัญประจําบ้านนะครับที่ที่ผู้นิยมชื่นชอบจะต้องมีไว้นะครับเนื่องจากว่าในการขออนุญาตซื้อขออนุญาตครอบครองปืนเดี่ยวลูกกรดเนี่ยมันไม่ค่อยอยากนะครับแล้วก็ราคาค่างวดค่าตัวก็ไม่ได้สูงเกินไปนักนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสองหมืนกลางๆนะครับถึงสามหมื่นต้นต้นนะครับแล้วแต่รุ่น ซึ่งโมเดล c ีแซด452เนี่ยเป็นปืนที่ผลิตมาค่อนข้างยาวนานมากนะครับของ c ีแซเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้452แต่เดิมนะครับหลายปีมาละได้ยินข่าวว่าเขาเขาจะเลิกผลิตนะครับมีการทำตัว c ีแซดโมเดลอื่นเนี่ยมาทดแทนเป็นลักษณะปืยนยาวเดี่ยวลูกกรดนะครับที่เป็นปืนลูกเลื่อนนะครับที่บริหารกลไกทีละนัดอย่างนี้นะโดยโดย,โดยการใช้ลูกเลื่อนเนี่ยนะครับ โดยเขามีการปรับปรุงนะครับเพื่อลดต้นทุนจากโมเดล452เนี่ยเป็นโมเดล455จนปัจจุบันนี้ไปถึงโมเดล457แต่ว่าจากข่าวที่ว่าเขาเลิกผลิตเนี่ยตอนนี้ก็เห็นว่ายังมีการผลิตอยู่นะครับและได้ข่าวว่าจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้นะครับท่านไหนที่ทราบข้อมูลเท็จจริงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ข่าวว่าเลิกผลิตแต่ว่าทางประเทศไทยเนี่ยขอให้มีการผลิตแล้วทางโรงงาน c ีแก็ผลิตส่งมาขายให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับก็คือโมเดลซีแซสี่ห้าสอนี่นะครับแสดงว่ามันต้องมีมีมีข้อดีอยู่เยอะนะครับก็ถึงยังมีการผลิตส่งมาอยู่นะครับโดยก่อนที่จะมีโมเดล CZ 4 5หรือ4 5 7ห้าเนี่ยส5 2ห้า่ยเป็นที่นิยมมากเนื่องจาก ความแข็งแรงทนทานนะครับความสวยงามเหล็กจริงไม้แท้นะครับความแม่นยำนะครับความแม่นยำนี่ตระกูลของซีแซนนี่ถือว่าแม่นมาตั้งแต่ในโรงงานนะครับซึ่งกระบ,บอกนี้ของหนุ่มสนยางเนี่ยนะครับได้มาเป็นปืนมือสองนะครับซื้อมาเป็นปืนมือสองในราคาที่ไม่สูงนักแล้วก็เป็นปืนมือสองเก่าเก็บเนื่องจากว่าเป็นคมเชื่อ นะครับเป็นความเชื่อนะครับเท็จจริงแค่ไหนก็ให้พี่ๆเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูครับเขาบอกกันว่าปืนเก่าๆเนี่ยนะครับฝีมือการผลิตเนี่ยมันจะปราณีตกว่าปืนที่ผลิตใหม่ๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับทะเบียนเป็นปี2 5 4 3นะครับก็ประมาณ20ปีแล้วนะครับแต่สภาพเนี่ยผมได้มานี่คือเจ้าของเขาเนี่ยซื้อเก็บนะครับเก่าเก็บเหมือนใหม่เลยนะครับใหม่คลิปเลยนะครับ ได้มานี่เจ้าของน่าจะไม่แทบไม่ยิงเลยมั้งครับมามาอยู่กับผมก็ผมก็ดูแลนะครับไม่ได้ยิงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ได้มาผมก็มีการตกแต่งอยู่ไม่มากนะครับมีตัวนี้นะครับใส่ขาทรายขาทรายไว้เวลาไปสนามิงปืนเนี่ยนะครับเราจะใช้ขาทรายกลางออกมาเพื่อที่เราจะวางนะครับเวลายิงเนี่ยมันจะมีแบบเป็นที่ตั้งนะครับที่ตั้งด้านหลังก็มีหมอนผ้าเพื่อให้มันนิ่งนะครับเวลายิงจะได้ ได้มีความาสามารถดึงความแม่นยำของปืนออกมาได้มากที่สุดนะครับ2ก็คือติดกล้องนะครับตัวนี้จริงๆแต่เดิมในกล้องกล้องตัวนี้นะครับเป็นของลิวโพลสองนูณสานะครับเป็นตระกูลเว r e e ด o มนะครับ2องหนคูณหน้าเลนส์สามสบามก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ประจำการอยู่ในปืน c ีแซดห้ขนาดจุดสสองสแต่พอดีว่ามันเป็นกําลังขยายที่ ที่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับปกติแล้วหนุ่มสัญญาณจะใช้กล้องที่มีกําลังขยายไม่มากนะครับประมาณไม่เกินสีเท่านะครับพอตัวนี้มาใช้มาสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันยิงในระยะห้าสิบเมตรเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับซึ่งพอสับตัวนี้กล้องตัวนี้นะครับมาติดซีเซสสี่ห้าสองนะครับของหนุ่มสัญญาณก็นํากล้องยิงเร็วนะครับไปติดให้กับตัวนี้ซีเซสห้าสองเจ็ดขนาดจุดสองสองสามนะครับเพื่อให้มันดู มิติกระทัดรัดขึ้นนะครับตันนี้ตัวนี้หน่มสัญญารีวิวไปแล้วนะครับเป็นเดี่ยวลรเฟินขนาดจุดสองสองามเป็นลรเฟินชนวนกลางมันมีความเข้าใจคาดเคลื่อนอย่างหนึ่งเป็นความเป็นการพูดปากต่อปากของบ้านเราว่าปืนตัวเนี้ยเป็นลูกกรดนะครับบ้านเราเรียกปืนลูกกรดเนี่ยขนาดจุดสองสองเนี่ยจริงๆแล้วต่างประเทศเนี่ยทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ ต่างประเทศเขาเรียกปืนไรเฟิลทั้งคู่เลยนะครับทิยงแต่เขาจะแยกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือไรเฟิลที่เป็นชนวนกลางแต่ตัวเนี้ยเป็นไรเฟิลที่เป็นกระสุนใช้กระสุนแบบชนวนริมคือแบบนี้นะครับแต่เขาก็ถือเป็นเป็นไรเฟิลทั้งคู่ครับแต่บ้านเราเนี่ยมันเรียกว่าเป็นปืนลูกกรดนะครับก็แล้วแต่ที่ไหนจะเรียกแต่ว่าใ,ในในทางวิชาการนกะ็คือไอ้ตัวเนี้ยก็คือไรเฟิลชนวนกลางตัวนี้ก็คือไรเฟิลชนวนริม รูลำกล้องเท่ากันนะครับเไต่นนว่าขนาดกระสุนนี่เรียกไม่เหมือนกันตอนนี้รูลำกล้องเนี่ยก็ขนาดจุดสองสองเหมือนกันแต่ว่าเป็นจุดสองสองสามตัวนี้เป็นจุดสองสองเป็นขนาดกระสุนจุดสองสอง lr นะครับขยันออกอ่อนนะครับข้อดีของจุดสองสอง lr เนี่ยก็คือกระสุนมันราคาถูกยิงง่ายรีคอยน้อยนะครับแรงถีบน้อยเสียงไม่ค่อยดังนะครับ ตัวนี้นอกจากที่หนุนสนยางติดขาทรายติดกล้องเล็งแล้วก็มีแต่งไกลนะครับก็คือปืนเดิมโรงงานเนี่ยมันจะไกมันจะหนักนิดนึงของผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสปริงแบบที่มันมันอ่อนขึ้นนะครับแล้วก็ทําให้เวลาเรายิงเนี่ยมันจะยิงง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับลดน้าหนักไกลเพื่อยิงระยะ50เมตรได้ง่ายขึ้นนะครับไกลเบาลงนะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณกัอ ประมาณสักสองสองถึงสองจุดห้าปอนประมาณนี้นะเป็นหนึ่งสามปอน์กาเป็นปืนที่ดีนะครับนืา้หามาเก็บไว้นะครับอายุยี่สิบกว่าปีนะครับเป็นเหล็กจริงไม้แท้นะครับชอบมากนะครับเป็นปืนที่ยิงยิงง่ายยิงแม่นนะครับมันยำไว้ใช้สำหรับฝึก ลูกฝึกหลานนะครับหรือว่าฝึกยิงปืนในเบื้องต้นเนะี่ยใช้แบบนี้ปลอดภัยเนื่องจากว่ามันเป็นแบบป้อนกระสุนได้ทีละนัดนะครับมันจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยมันจะมีที่แถมมากับปืนนะเป็นแม็กแมกเหล็กนะครับสิบนัดจะยาวเลยมาแต่ว่าผมไม่ชอบนะครับจะดูมันดูเกะกะก็เลยไปซื้อแม็กกาซีนใหม่มาเป็นแบบห้านัดนะครับ ไม่กระสนแบบห้านัดนะครับเวลาใส่ปุ๊บแล้วมันมันจะเรียบเสมอคงปืนไปเลยนะครับมันจะดูแบบเออมันเป็นคมชอบส่วนตัวนะครับแต่ตัวสิบนัดผมก็เก็บไว้อยู่ครับมันจะยาวออกมายาวเลยออกมาก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสําหรับพี่เพื่อนๆคน,น,น,นไหนที่อยากจะออซื้อปืนยาวลูกกลดสักกระบอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับมีตัวนี้ปุ๊บถ้าท่านที่มีงบมาณเหลือนะครับเหลือพอใช้ก็อาจจะไปหาตัวซีแซดสี่ห้ที่มีการปรับปรุงพัฒนาเึ่จากตัวนี้หรือจะเอาซีแซดสี่ห้าเจมาก็แล้วแต่งบประมาณของท่านนะครับแต่ว่าผมผมเนี่ยมีงบจำกัดก็เลยเลือกตัวนี้นะครับสี่ห้าสองนี่แหละนะครับเก่าเก็บแต่ก็ใช้ดีนะครับ น,นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับในช่องของหนุ่มสนยางนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งก็คอยติดตามรับชมดูนะครับเดี๋ยวดูอีกฝากหนึ่งนะครับฝากหนึ่งนี่นะครับไม้ตัวนี้ท่านที่ทราบนี่เป็นไม้ภาษาฝรั่งก็เรียกอะไรไม้ไม้บีชนะครับเป็นไม้ที่ไม้ไม้ราคาถูกครับ ผิวไม้เนื้อไม้มันก็จะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคครับเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยครับไม้ตัวนี้นะครับตั้งแต่ปี2.543นห้า้อยสี่สิบนะครับยี่บอ็ดปีแล้วนะครับกระบอกนี้แต่ว่าสภาพเหมือนใหม่ครับในคลิปนะครับตรงที่ปุ๊บมากโรงงานเนี่ยตีวันเดือนปีผลิตไว้นะครับ ตรงลำกล้องของปืนเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์นี่ก็น่าจะเข้าใจได้ว่าเป็นปีสองพันปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดเท่ากันนะครับประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีนะครับอันนีเ้เดี๋ยวขออนุญาตพูดในส่วนของกระสุนอีกนิดหนึ่งนะครับที่ต้องสองให้มานะครับตัวนี้ในท้องตลาดเรามันจะมีมีหลากหลายนะครับย่สิงเอ็เนี่ยมีหลากหลายชนิดหลายประเภทนะครับไอ้ตัวเนี้ยคือหัวนำมาตรฐาน ะคะมันจะมีหัวแดงนะครับปอกเงินหัวแดงปอกทองน้ําหนักของกระสุนน้ดแตกต่างกันไปแล้วมันจะมีความเชื่อที่ไม่ค่อยถูกต้องอยู่อย่างหนึ่งก็คือหลายคนม่กคิดว่าปืนลูกปลดติดกล้องแล้วจะทําให้ปืนเนี่ยมีความแม่นยํามันถูกแต่ถูกไม่หมดนะครับคำว่าแม่นยำเนี่ยนะครับกระสุนปืนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลนักษณะของอาการขี่วิธีกระสุนเนี่ยในการวิ่งเนี่ยมันจะไ,ไม่ได้เป็นแบบเป็นแนวเส้นจงน,นะครับไม่ได้เป็นลนักษณะของแนววิธีโค้งนะครับเป็นตัวทิศายทีนี้เนี่ยถ้าเราติดกล้องเล็งไปแล้วเนี่ยสมมติเราตั้งกล้องไว้ที่ระยะ25หรือ50เนี่ยกระสุนมันก็จะตกณจุดที่เราตั้งไว้เนี่ยประมาณนั้น แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนระยะนะครับมันก็จะมีการกินสูง,<ๆ>สงกินต่ําแม้กระทั่งการเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดประเภทของ,องกระสุนเปลี่ยนไปนะครับเช่นเราตั้งกล้องด้วยกระสุนหัวดําอย่างนี้นะครับแล้วเราไปเปลี่ยนวิธีโดยที่เราไม่ได้ปรับกล้องนะครับเราเปลี่ยนมาใช้กระสุนนี่เป็นหัวทองแดงที่มีความเร็วสูงขึ้นหรือต่ําลงนะครับวิธีกระสุนก็จะเปลี่ยนซึ่งมันก็จะไม่เข้าเป้าตามที่เราตั้งไว้ในระยะนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายท่านเขาจะพิดว่าใส่ปุ๊บแล้วมันจะแม่นยำทุกระยะจริงจริไม่ใช่นะครับมันจะแม่นบางระยะที่เราตั้งและจะแม่นกับกระสุนที่เราใช้ตั้งนะครับถ้าเราเปลี่ยนกระสุนนะครับหรือเปลี่ยนระยะเนี่ยวิธีกระสุนก็จะเปลี่ยนซึ่งเราจะต้องมาทําความศึกษาทำความเข้าใจเรียนรู้ในเรื่องของวิธีกระสุนนะครับยิ่งถ้าเป็นไรเฟิลชนวนกลางที่ยิงระยะไกลเนี่ยจะมีองค์ประกอบของเรื่องอุณหภูมิเรื่ององศาเรื่องของลมอีกข้อมาเกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่พี่เพื่อนทท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่องดูสันยางนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ